เรียกว่างานนี้นะคะ ตกเป็นประเด็นทันทีเลย หลังจากที่สาวหยาดทิพย์ราชปาถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทอย่างสาวพิงกี้สาวิกา เกิดเป็นกระแสในสังคมจนสาวหยาดต้องออกมาโพสต์ชี้แจงความจริงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งประเด็นดังกล่าวส่งผลพ่วงยาวไปถึงงานละคร เกิดกระแสแอนตี้ละครสีสามานของช่องแปด ล่าสุดเจ้าตัวก็มายืนยันอย่างชัดเจนว่าสาวหยาดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวจริงๆ และรวมถึงซีเรียสเรื่องการนำรูปของลูกสาวมาประกอบข่าว ส่วนเรื่องของละครที่โดนเอี่ยวไปด้วยเชื่อว่าแฟนๆแยกแยะได้ว่าอันไหนผลงานและเรื่องส่วนตัว ในประเด็นนี้สาวหยาดไม่อยากให้โฟกัสมองตรงนั้นจริงๆ เพราะมันไม่เกี่ยวกัน และหยาดก็ออกมาพูดและยืนยันความบริสุทธิ์ใจในพื้นที่ส่วนตัวสองรอบแล้ว ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยจริงๆ เรื่องที่เกี่ยวข้องกันจริงๆ คือเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น แล้วอีกอย่างมันคนละส่วนกันเพราะละครเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำออกมาเพื่อแฟนๆละครและแฟนๆช่องแปด ตัวหยาดยืนยันเองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆ